เรื่อง มูลแมงสี่หูห้าตา มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาเดินเข้าไปในป่าลึก และได้พบกับ แมงสี่หูห้าตา สัตว์ประหลาดผู้ถ่ายมูลเป็นทองคำ แต่เพราะความโลภที่ไม่รู้จักพอทำให้ทองคำอันศักดิ์สิทธิ์นั้น กลับกลายเป็นเพียงกองขี้เถ้าในที่สุด ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อขุน ผู้มีนิสัยอยากรู้อยากลอง เขาเป็นชาวนาธรรมดา ทำไร่ไถนาพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ในใจกลับแอบหวังร่ำรวยมากกว่าที่ตนมี วันหนึ่ง ขุนได้เดินเข้าป่าลึก เพื่อหาของป่าไปขาย เขาได้ยินเรื่องเล่าว่า ป่าแห่งนี้มีสัตว์ประหลาดแปลกพิสดาร ผู้เฒ่าบอกกันว่า แมงสี่หูห้าตา อาศัยอยู่ในถ้ำลึก สัตว์นี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย หากใครเห็นถือว่าฟ้าประทานโชค แต่ห้ามลบหลู่หรือคิดเอาประโยชน์เกินควรจากมัน ขุนหัวเราะในใจ ไม่เชื่อคำเตือน เขามุ่งหน้าเข้าไปเรื่อยๆ จนลึกเกินใครจะเคยเข้า เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เขาไม่รู้เลยว่าโชคชะตากำลังทดสอบจิตใจ และสิ่งที่จะเจอนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป ในถ้ำมืดที่เงียบสงัด ขุนเดินเข้าไปพร้อมแสงคบเพลิง สายตาของเขาจับจ้องไปยังเงาวูบไหวในความมืด ทันใดนั้น เขาได้เห็นสัตว์ประหลาดตามตำนาน ร่างของมันเหมือนแมลงตัวโต แต่มีสี่หูและห้าตา ดวงตาของมันส่องแสงวาวเหมือนอัญมณี แมงสี่หูห้าตา มองขุนอย่างสงบ ไม่แสดงความดุร้าย มันนั่งอยู่บนก้อนหินในถ้ำเหมือนผู้เฝ้าสมบัติโบราณ ขุนตกตะลึง แต่ความโลภเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขาสังเกตเห็นว่ามันถ่ายมูลออกมา แต่มูลนั้นกลับกลายเป็นทองคำแท่งเล็กๆ ขุนเบิกตากว้าง ใจเต้นแรงเหมือนฝัน เขาคิดในใจว่า นี่แหละ โชคใหญ่ของข้า แทนที่จะกราบไหว้ เขารีบเก็บใส่ย่าม เสียงในหัวกระซิบเตือน แต่เขาไม่ฟัง ความโลภกำลังบังดวงตาและหัวใจของชายหนุ่ม วันนั้น ขุนกลับออกจากป่าด้วยหัวใจพองโต ทองคำที่ได้จากแมงสี่หูห้าตานั้น มากพอซื้อควายหลายตัว เขานำไปขายให้พ่อค้าใหญ่ในตลาด ชาวบ้านต่างตื่นตะลึงที่เขามีทรัพย์สินขึ้นมาอย่างฉับพลัน ไม่นาน เขาสร้างเรือนใหม่ใหญ่โตกว่าชาวบ้าน ซื้อที่นาเพิ่ม และใช้ชีวิตหรูหราเกินฐานะเดิม ทุกคนพากันสงสัย แต่ไม่มีใครรู้ความจริง ขุนเองก็หัวเราะในใจที่มีโชคลาภล้นเหลือ แต่เมื่อได้ลิ้มรสความร่ำรวยแล้ว เขากลับไม่พอใจเท่าที่ควร ความโลภเริ่มผลักดันให้เขากลับไปที่ถ้ำอีกครั้ง เสียงเตือนของผู้เฒ่ายังดังก้องอยู่ในใจลึกๆ แต่เขาไม่คิดฟังแม้แต่น้อย เพราะในใจของขุนมีเพียงคำเดียว คือ ทอง ขุนกลับเข้าป่าอีกครั้งด้วยย่ามเปล่า เขาก้าวเท้าอย่างมั่นใจ ราวกับเจ้าของป่า แมงสี่หูห้าตายังคงอยู่ในถ้ำ มันไม่หนี ไม่ดุร้าย และยังคงถ่ายมูลเป็นทองคำ ขุนรีบกอบโกยเหมือนคนหิวโหย เขาไม่ได้หยุด แม้จะรู้สึกว่ามันมองด้วยสายตาเศร้า แต่ขุนไม่สนใจสิ่งใด นอกจากทอง คราวนี้เขาได้มากกว่าครั้งก่อนหลายเท่า
เขาออกจากป่าด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า เขานำทองไปขายอีกครั้ง และยิ่งร่ำรวยกว่าเดิม คนทั้งหมู่บ้านเริ่มอิจฉา บ้างก็ชื่นชม บ้างก็นินทา แต่ขุนกลับภาคภูมิใจในความฉลาดของตน เขาคิดว่าตราบใดที่ยังมีแมงสี่หูห้าตา เขาก็จะไม่จนอีกต่อไป แต่ยิ่งร่ำรวย ขุนก็ยิ่งอยากได้มากขึ้น บ้านใหญ่ยังไม่พอ เขาอยากมีคฤหาสน์ นาเยอะยังไม่พอ เขาอยากเป็นเจ้าที่ดินใหญ่สุด เพื่อนบ้านเริ่มห่างเหิน เพราะเห็นเขาอวดอ้าง น้ำใจที่เคยมีหายไป เหลือเพียงความหยิ่งยโส คืนหนึ่ง เขาฝันว่าแมงสี่หูห้าตาร้องไห้ เสียงสะอื้นดังสะท้อนในหู แต่เขาตื่นขึ้นแล้วหัวเราะ คิดว่าเป็นเพียงฝันที่ไม่สำคัญ รุ่งเช้าเขารีบกลับเข้าป่าอีกครั้ง ในใจมีเพียงความคิดเดียว เอาให้มากที่สุด แต่เขาไม่รู้เลยว่า ความโลภกำลังพาเขาเข้าใกล้หายนะ คราวนี้เมื่อเขาไปถึงถ้ำ แมงสี่หูห้าตายังนั่งอยู่ที่เดิม แต่สายตาของมันเศร้าและสั่นไหว เหมือนจะเตือน ขุนไม่สนใจ กลับเร่งเร้าให้มันถ่ายมูล และเมื่อทองคำออกมา เขาก็รีบกอบโกย เสียงในถ้ำก้องสะท้อนเหมือนเสียงคร่ำครวญ แต่ขุนกลับหัวเราะเหมือนคนบ้า เขาได้ทองมากมายจนย่ามหนัก ออกจากป่าพร้อมความสุขล้นหัวใจ แต่เมื่อกลับถึงบ้าน เขาสังเกตว่าทองบางชิ้นหม่นหมอง เหมือนจะเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่น แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะในใจเขายังเต็มไปด้วยความโลภไม่สิ้นสุด เวลาผ่านไป ขุนเริ่มกลับไปที่ถ้ำบ่อยขึ้น แทบทุกวันเขาจะออกจากบ้านแต่เช้า เข้าป่าด้วยย่ามว่าง และกลับมาด้วยย่ามทอง แมงสี่หูห้าตายังคงนั่งอยู่เงียบๆ แต่เสียงสะอื้นของมันดังขึ้นทุกครั้ง ขุนเริ่มฝันร้ายบ่อยครั้ง ได้ยินเสียงร้องไห้ในยามหลับ แต่เมื่อเห็นกองทอง เขาก็ลืมทุกสิ่ง ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวเขา เพราะสายตาเขาเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและหวงสมบัติ แต่ขุนกลับไม่แยแสใคร เขาคิดว่าความร่ำรวยคืออำนาจที่แท้จริง วันหนึ่ง ขุนกลับไปยังถ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้บรรยากาศในป่าดูอึมครึม เสียงนกเงียบสงัด ลมพัดวังเวงผิดปกติ เขาเดินเข้าไปพร้อมย่ามที่ใหญ่กว่าเดิม แมงสี่หูห้าตายังถ่ายมูลออกมา แต่ทองคำเริ่มเปลี่ยนสีคล้ำเหมือนสนิม ขุนไม่สนใจ รีบเก็บเหมือนเคย สายตาของแมงสี่หูห้าตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ขุนกลับหัวเราะและพูดว่า ข้าจะเอามากเท่าที่ข้าต้องการ เขากลับออกจากป่า โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาหวงแหนกำลังเปลี่ยนไปทีละน้อย เมื่อขุนกลับถึงบ้าน เขารีบนำทองออกมานับ แต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาตกใจ ทองคำหลายก้อนเริ่มร่วงหล่นกลายเป็นผงดำ เมื่อสัมผัสก็แตกละเอียดเหมือนขี้เถ้า เขาไม่ยอมเชื่อสายตา พยายามหยิบขึ้นมาบีบ แต่ยิ่งบีบยิ่งแตกสลายหายไปในอากาศ หัวใจของเขาเริ่มหวั่นไหว แต่ยังไม่ยอมเลิก เขาคิดว่าอาจเป็นเพียงบางก้อนที่เสียไป
รุ่งขึ้นเขาจึงกลับไปถ้ำอีกครั้ง เพื่อกอบโกยเพิ่มให้มากกว่าเดิม คราวนี้แมงสี่หูห้าตามองเขานิ่ง น้ำตาไหลออกจากห้าดวงตาพร้อมกัน มันถ่ายมูลออกมา แต่ทองคำกลับไม่แวววาวเหมือนเคย ขุนยังคงกอบโกยด้วยความกระหาย เขาคิดว่า แม้หม่นหมองก็ยังคงเป็นทอง แต่ในใจเริ่มหวาดกลัวเล็กน้อย เมื่อกลับถึงบ้านเขาเรียบเทออกมา แต่สิ่งที่เห็นคือกองขี้เถ้าสีดำกองใหญ่ ไม่มีทองสักชิ้นเหลืออยู่ เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ความฝันแห่งความร่ำรวยพังทลายลงในพริบตา ขุนไม่ยอมแพ้ เขาคิดว่าต้องมีทางแก้ วันถัดมา เขากลับไปที่ถ้ำอีกครั้ง คราวนี้ในถ้ำมืดมิดกว่าทุกครั้ง ขุนอ้อนวอนขอให้มันถ่ายมูลเป็นทองอีก แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงผงขี้เถ้าสีดำ เมื่อเขาพยายามจะเก็บ ย่ามกลับไหม้ทะลุเป็นรู ขี้เถ้ากระจายเต็มถ้ำเหมือนควันพิษ ขุนสำลักจนหายใจติดขัด น้ำตาไหลพราก แมงสี่หูห้าตาเอียงคอ มองเขาด้วยความเวทนา มันไม่พูดอะไร เพียงแต่หายเข้าไปในความมืด ปล่อยให้ขุนทรุดลงกับพื้นเพียงลำพัง เมื่อกลับถึงบ้าน ขุนพบว่าทองทั้งหมดที่เก็บสะสมไว้ ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ทุกก้อนกลายเป็นขี้เถ้าสีดำกระจัดกระจาย ชาวบ้านที่เคยอิจฉาต่างหัวเราะเยาะ บางคนบอกว่านั่นคือเวรกรรมของคนโลภ ขุนสิ้นเนื้อสิ้นตัวในเวลาไม่นาน บ้านใหญ่ที่สร้างไว้ต้องขายต่อ ที่นาทั้งหมดก็ถูกยึดเพราะหนี้สิน จากชายผู้ร่ำรวยที่สุด กลายเป็นยากจนที่สุด เขานั่งมองกองขี้เถ้าที่เหลือด้วยน้ำตา นึกถึงเสียงร้องไห้ของแมงสี่หูห้าตา และเริ่มตระหนักว่าตนเองทำผิดมหันต์เพียงใด ขุนพยายามจะเลิกคิดถึงทอง แต่ใจกลับไม่หยุดวนเวียนอยู่กับความสูญเสีย เขาอยากกลับไปขออโหสิกรรมแก่แมงสี่หูห้าตา แต่เมื่อไปถึงถ้ำกลับว่างเปล่า ไม่มีเงาของมันหลงเหลืออีกแล้ว เพียงเสียงสะท้อนเบาๆ เหมือนสายลมแห่งความเศร้า เขาคุกเข่าลง กราบพื้นถ้ำด้วยน้ำตา แต่ไม่มีสิ่งใดตอบกลับ เขารู้ว่าตนสูญเสียโอกาสไปตลอดกาล เพราะเขาเลือกความโลภมากกว่าความกตัญญูและเคารพ ขุนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในบั้นปลาย จากที่เคยมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง กลับไม่มีใครเหลียวแล เขาเดินผ่านตลาด เห็นเด็กๆชี้นิ้วหัวเราะ นั่นไง คนที่ทองกลายเป็นขี้เถ้า คำพูดแทงใจลึกกว่ามีด เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร ทุกค่ำคืน เขายังคงฝันถึงแมงสี่หูห้าตา เสียงร้องไห้นั้นดังไม่เคยจางหาย เป็นตราบาปที่ติดตัวไปจนสิ้นอายุขัย ความโลภทำให้เขาเสียทุกสิ่งไป เรื่องราวของขุนกลายเป็นตำนานเล่าขาน ชาวบ้านต่างบอกลูกหลานว่า อย่าโลภเกินควร มิฉะนั้นทองก็จะกลายเป็นขี้เถ้า เด็กๆจดจำไว้เป็นอุทาหรณ์ แมงสี่หูห้าตาไม่มีใครพบเห็นอีกแล้ว ราวกับมันจากไปพร้อมน้ำตาแห่งความเศร้า ขุนตายไปโดยไม่มีใครจดจำด้วยความเคารพ เหลือเพียงเรื่องเล่าเพื่อเตือนใจคนรุ่นหลัง ให้รู้ว่า ความโลภไม่เคยทำให้ใครได้ดีจริง ทองที่เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ ย่อมไม่อาจอยู่กับใจที่ไม่รู้จักพอ เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันจะกลายเป็นเพียงขี้เถ้าในมือเรา